นะฮะเราต้องมีการควบคุมคุณภาพ 1 จากแหล่งที่ไม่ใช้ ยาฆ่าแมลง นะครับ แล้ว ถึงจะใช้บ้าง มันก็ต้องใช้ระยะยาว มันเป็นไปไม่ได้นะบางครั้ง พืชบางพืชใช้ไม่ใช้ไม่ได้ แต่ตอนที่เรามาใช้เราต้องแน่ใจว่ามีการสลายตัวหมดแล้ว นะครับ ประการที่ 1 ประการที่ 2 เราเอามาสกัด เราไม่ได้เอามาบดแล้วไปใส่เลย เพราะฉะนั้นแต่ละในกระบวนการสกัดเนี่ยเราก็สกัดแต่เฉพาะตัวที่ไปสร้างภูมิคุ้มกัน ตัวที่ทำงานกับเม็ดเลือดขาว ในกระบวนการสกัดไอ้สิ่งที่เราไม่ต้องการมันถูกกำจัดออกไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สบายใจได้นะครับ แล้วกระบวนการเหล่านี้ทำให้บริษัทของเรามี GMO มีประกาศนียบัตร Good Manufacturing Practice นะซึ่งทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเข้าไปทุกๆประเทศได้ทั่วโลกด้วย GMO ตรงนี้ เพราะฉะนั้นสบายใจได้คุณยโสธรผมยังไม่ได้ไปขุดดินปลูก